อะไรอ่ะเอ้ยมีฉาก มีอะไรเดินตุ๊ก
โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับนบ25 Hour Not 7 I 8 Meter Hyper Cannon Super Soldier 76 Lily The Kraken Power of Storm นะครับคือว่าวันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะแบบปลอมตัวไป test clan ตัวเองนะครับ แล้วก็แบบจะใช้แบบใช้โปรนะครับ ใช้โปรไป test แคนตัวเองนะครับ <laughs> คือผมจะแกล้งเด็กใน clan นะครับ ก็จะเอาโปรเนี่ยไป test แคนตัวเองว่าดูดิว่ามันเนี่ยมันจะแบบมันจะ เขาเรียกว่าอะไรสีหน้ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับไอเกตสู้นะเว้ยถ้าเองแพ้มึงโดนกูทำโทษนะไอเกต
เออ
ไอ้พอเกมมันจะชนะแล้วพี่มันโคตรอ่อนเลยนะพี่
โอเค
ไม่คนนี้มันอ่อน
เออ
ออนอะไร
มันจะยืนใต้วอลอยู่เลยไอคนที่มา test อะ
ใช่ใช่
นี่ อัตรายิงหัว 80
สวยสวย
ถ้าฟอร์เกตชนะมันจะไม่ได้เข้าแคนเกตเองต้องชนะเท่านั้น
ด้วยอ่ะ
ถ้าไอ้เคียเอ้า
แหละถ้าเองแพ้
โอเคพี่น้อง
ถ้าไอ้เกตแพ้เปิดกล้องเต้นแค่นั้นแหละโดนทำโทษ
ใช่
โอเค
นะไอ้เกต <coughs> กูจะไม่ชอบขี้หน้ามันมันแอค
ดูอัตรายิงหัวผมด้วย
ตอนนี้ฟอร์เกตมาแล้วครับฟอร์เกตกระโดดนั่งตั้ง ice wall มานะครับดวล1-1กับฟอร์เกตระหว่างฟอร์เกตกับฟอร์เกตตัวจริงกับตัวปลอมนะครับโอ้โห ยิงไม่โดนจังหวะนี้
ทำไมผมสะบัดไม่ไปวะ
ฟอร์เกตโดนตัวหนึ่งนัดครับฟอร์เกตโดนอัดตัวฟอร์เกตอัดตัวกลับยังไงมาอัดตัวฟอร์เกตฟอร์เกตยิงไม่โดน
โอเคเอาหน่อยน้องรักน้องรักหน่อยน้องรักหน่อย
ฟอร์เกตใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
มันน่าดูตรงอ่ะ
มันไม่เท่าไหร่มันไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เกต
อัดตัวครับ ยังไง
โอ้
เกตจะตายเกตจะตายเกตฮิว
จะตาย
เกตไหวเกตไหวไหวไหวเกตไหว
ฮิวก่อนฮิวก่อน เกตอย่าแพ้น้องเกตอย่าแพ้
ใครวะเล่นโคตรกระจอกโอ้ย
บอกแล้วมันกระจอกเอา
เกตสู้ดิเกต เกตยิงไม่เหมือนในคลิปเลยอะเกตไฮไลท์อะ
โอ้เล่นหัว
เกต
เกตไฮไลท์อ่ะ อาซุปเปอร์ซินมู
อายุเกตอะอายุเกตอะ เกตไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย
เกตไม่เหมือนในคลิปเลย
เมาหลอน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 
พระเจ้าอ่อนทำบางลังเล่นในโทรศัพท์อยู่เลยเฮีย
เกตใจเย็นจังหวะนี้ครับฟอร์เกตกระโดดเข้าใส่นะครับแต่
อัดตัวจะตายแล้วใครวะเฮ้ย
ฟอร์เกตเลือดเหลือ5เรียบร้อย ฟอร์เกตตัวตายครับ ยังไงจังหวะนี้ซ้ำศพฟอร์เกตด้วยโอ้โ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อัดเตือ
ห
ไอเกตมึงแพ้
เฮีย เอาละครับ
มึงแพ้มึงไอ้นี่นะเกต
ไม่โดนฟอร์เกตเอาหน่อยไว้น้องเอ้ยสวยหมาว่ะฟอร์เกตยิงศพยิงศพ เออ
สวยน้องรักสวย
เอาดิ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 แอคเหรอ
สามมันสามมันมันแอคมันแอค
ต่างฝ่ายต่างเดือดแล้วครับอีกฝ่ายหนึ่งก็เดือดแล้วครับจังหวะนี้อีกฝ่ายหนึ่งยิงไม่โดนฟอร์เกตโดดใส่โดดนั่งไอ้วอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยสวยอุ้ย
เฮียเวอร์อย่างวะพอเกตเฮีย
เฮียฟอร์เกต
เกตเอาเรื่องอ่ะสวยเกต
เชียแม่งอัดตัวฟอร์เกตเลยฟอร์เกตมันอัดตัวเองอ่ะเองยอมเหรอจังหวะนี้นะครับฟอร์เกตตัวปลอมถอยออกไป เพื่อทิ้งระยะและยิงอัดตัวฟอร์เกตไป2เม็ดฟอร์เกต
เฮ้ยเฮ้ยว่าไง
ice wall ไม่ติดครับจังหวะนี้ฟอร์เกตได้รับบาดเจ็บนะครับ หาตัวเดี๋ยวจะเจอกันแล้วนะครับฟอร์เกตพยายามวิ่งจุกอัดตัวอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
โคตรเวอร์
มันฟุกมันฟุก
ไอ้เหี้ย
มันฟุกมันฟุก
เอาโฟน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 โอเค
มันฟุกมันฟุกมันฟุกฟอร์เกตมันฟุก
มันไม่ไหวมัน
เมื่อกี้มันฟุก
เชื่อผม
ไม่ไหวเองมันไม่ไหวเอง
อีกทีหนึ่งฝั่งหนึ่งก็ตึงนะชื่อมันอะตึงอยู่
<laughs> จาน
ยาอ่อน
ฮะหูฟังผมมันได้ยินข้างเดียวอะโอ้เกม หรือหูฟังไม่รู้
หูฟังมึงอะแป้ง
โอ้ย
อุ้ย ไอ้เกต แย่แล้วน้อง
มันยืนรอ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 
ไอ้เกตอย่าแพ้ไอ้สัตว์
เกต ยามแพ้
เฮ้ยมันยืนรออ่ะ
โอเคโอเคน้องรักพี่เห็นละ
มันเฮียมันมาสองหัวนะเมื่อกี้
<coughs>
แวนมีคาถาอะไรให้ฟอร์เกตปะวะวิชาที่เองเคยได้รับมาแวน
มา
ไอเกตนาจังงังเกต
ว่า
นาจังงังไอทองไว้นาจังงังศัตรู
ฮะ นัชงัง
นาจังงังเอาใบไม้ทัดหูศัตรูจะมองไม่เห็นตัวเองจำไว้คาถานี้
นัจนัง
นาจะนางเฮียนาจังงัง
มา อ๋อ
ฟอร์เกต
นัจงัง
ยันที่พี่เคยสักไว้ที่คอเองอ่ะเองลืมไปแล้วเหรอวะ
เออ
ยันสีดำอ่ะอัคระ
ยันสีดำอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ยไอ้ฟอร์เกต ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
น้องเลิฟพี่
มันยืนรอทำไมวะ
ไอ้เกตเหี้ย
เก ตไอ้เหี้ยดีๆมาเด้อเดี๋ยวมันชนะไอ้เกต
เกตมันจะชนะแล้วนะเว้ย เกต
ชนะมึงเต้นนะมึงเปิดคอดำนะไอ้เกต
ใครบอกมันไม่ตึงมันตึงอ่ะ
ชนะ ไอ้ต้องเปิดคอดำให้พี่ดูแล้วก็จักรแลดำ
มันโดนเปิดคอดำเต้นนะมันไม่ตึงเกตมันยังตั้งไอวอลยืนอยู่เลย
ไอ้ต้องโชว์คอคาร์บอนกับจักรแลคาร์บอนโอมซีซีจำเริญทุกสาพัทุกบรเรือนหาย เอ้ยพี่ท่องคาถาเองละรับมายะขาดสายสัพพชัยสิ่งที่ดีเองจำไว้อาจารย์กบอาจารย์กบเกตอาจารย์กบ
มา โอเค อาจารย์นบ
ใช่อาจารย์
เฮ้ยเอ้ย
จะ
นึกถึงหน้าไว้
ผู้เฒ่าผู้แก่นบให้คำอวยพรอุ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เกตดีอ่ะ เกตเอาผมวิ่งตรงๆแล้ว
อาจารย์โนวัตโกรวมเกต
ถ้าจะผมออกไป จาก IQ 200มันจะยิงผมเลย
เกตมัน
ผมต้อง
วิ่งโง่มากเลยเกตเอาหน่อย
สแนป
เกตมันวิ่งโง่เอาเลย
มันไม่วิ่งโง่มันยืนรอ เชื่อผมผมต้องสแนปแบบนี้
เฮ้ยพอเกตเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นี่ไง
มาว่ะ มาว่ะสามหัวเท่ากันถึงแต้มมานำอยู่ก็สามหัวแล้ว
ทำหัวละ
โอ้ยกดปุ่มลืมไป
โอ้ย
เฮ้ย ไอเกต
เฮ้ย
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 มันไวจังวะ
มันเรียนโคคาเงะละโคคาเงะที่ไหน
เฮ้ย ไอ้ได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไงอะ เวอร์เอ้ยมันไปตอนไหนวะไอเกต แปลกๆแล้วกล้วยเหี้ย
มันเรียนกับใครวะคาถานี้ค่ะ
เฮ้ย
มันไม่น่าจะใช่คาถาออมซีทีวินนบนะ
กล้วย
เฮ้ยเกตแย่แล้ว มาถึงนัดเดียวเข้าหัวเลยเกต
โอเค
กำลังขึ้นบันได
ใช่หรอ
ใช่
เออ
พี่บอกเลยนะพี่ช่วยเองเลยนะโค้งใส่เลย
เฮ้ย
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 ไอเกตโดนแหละ
ไอ้เกตโดนอะไร
เกตมันจะชนะแล้วเกต
กระสุนลอยได้
ไอ้เกตมึงเปิดกล้องนะแพ้ไอ้ท่าน
เกตแพ้เปิดกล้องนะเว้ย
ไอ้เกต
ศักดิ์ศรีของแค่เราเป็นเดิมพันเลยนะ
ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอ่ะ
กระสุนลอยได้
ใช่เหรอวะ
โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมีเว็บมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ iPay นะครับคือเว็บนี้เป็นเว็บเติมเกมนะครับมีบัตรเติมเกมสุ่มของรางวัลเติมเกมออนไลน์เติมเงินมือถือเติม ID เกมเติมเงินเติมบัตร TrueMoney Wallet อะไรได้หมดเลยนะครับก็อย่างแรกนะครับวิธีการเข้าใช้งานเว็บนี้ก็คือสมัครสมาชิกครับนี่ครับกดเข้าไปและคือสมัครง่ายที่สุดก็คือการล็อกอินด้วย Facebook ครับหลังจากเข้าที่ Facebook สำเร็จแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็ต้องเติมเงินนะครับนี่ครับกดไปที่รูปภาพของเรานะครับขวาบนแล้วก็กดเติมเงินนะครับเราก็มาเลือกอันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแต่ว่าผมจะเลือกเป็น True Money True Wallet นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องโอนเงินผ่านเบอร์นี้นะครับ นี่นะครับเราโอนเงินเสร็จแล้วเราก็ต้องนำเลขอ้างอิงนะครับมาใส่ช่องนี้นะครับ เราใส่เลขอ้างอิงเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันข้อมูลนะครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเครดิตเข้ามา100แล้วครับต่อไปผมจะไปทำการสุ่มของรางวัลนะครับก็เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ครับสุ่มเพชรฟรีไฟแล้วก็ใส่ UID นะครับไปครับวันนี้ก็มาสุ่มกันเลย ไป มาวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮีย สุ่มอีกทีไป มาถึงก็ได้เหรอวะเกินยังโหดเลยอ่ะอุ๊ย ได้เครดิตด้วย โคตรเวอร์โคตรเวอร์โคตรตึงโคตรตึง นี่นะครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมนะครับตอนนี้นี่ครับเพชรก็เข้าแล้วนะครับเรียบร้อยเติมปุ๊บเพชรเข้าปั๊บเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวพี่โกงให้ <coughs> มันอยู่หน้าฟาร์มอยู่หน้าฟาร์มเห็นป่ะเห็นป่ะมันอยู่ข้างหน้าเองอะ
แล้วมันก็จะมาหลังผมนี่ไง
ข้างหน้าเอง เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
ฟอร์เกต ฟอร์เกตมาได้ไงเนี่ย เออเอามันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนารูโตะนารูโตะฟอร์เกต
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยสวย
บักปึก บักปึก
ฟอร์เกตไอ้เหี้ยมันเป็นวิชานินจาน้องเลิฟ
ไอ้นี่มันโง่บักปึกบักปึกจริงๆไม่ได้เก่งเลยหรอก
เฮ้ย โอ้โห
ว้ามาดิไม่ได้เก่งเลยลูก กุ๊กกุ๊ก
โอเคระวังน้องรัก
มันได้แค่สี่หรือผมได้แค่สี่เอา
ฟอร์เกตไม่อีกตัวเดียวมาชนะเองแล้วนะเว้ย
เอาจริงๆนะ มันสู้ผมไม่ไหวหรอก
เออมาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 มันเข้าไหนวะ
เฮ้ย
เข้ามาได้ไงอะ
เอ้า
ฟอร์เกต
โอเกต
เกตเอแพ้มาได้ไงเนี่ย
เกตแพ้ได้ไงเปิดกล้องเลย
มันเรียนระดับที่ไหนอะ
<laughs> โอเกต
ฟอร์เกต
พี่โน้ตคนมันเยอะเกินตรงนี้
ใช่เหรอ
เออ
จริง
อ๋อน้องลี่อยู่ด้วยนี่หว่า
เฮ้ยเกตเท่เต้นโชว์
เย็ดเย็ด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
เย็ด เย็ดน้องลี่อยู่ด้วยนี่หว่าเย็ดไอเนี่ยเกตไอเหรอ เกตไออะเกตเย็ดเย็ดเย็ด เย็ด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 
เย็ด
เย็ดเย็ด
เกมนี้อะไร
เย็ดเย็ดเย็ด
เย็ดเย็ดเย็ด ตัวนี้อ่ะ นี่
เย็ดเย็ด เย็ดเขาเท่อะ
เนี่ย ท่าเกมเหมือนท่าเกมเหมือนดาราเกาหลีเลยเกต
เย็ดเย็ด
นี่
เย็ดเย็ด
<laughs>
เย็ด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 
เย้ เย้เกต โอเคอะ
เอ้ยเย็ดเย็ดเย็ดเขาเท่อะ
เกต โชว์หน่อย
เออกระดากระเล ดาเดเต
โชว์จักรแลเลยเกตเลย
เด เด
เกตโชว์จักรแลหน่อยเร็ว
ฮะ
โชว์จักรแลทีนึง
อืมไม่เอา
มองไม่เห็นนะเกตเอาโชว์ทีเดียวขอทีเดียวไว้เองทำเพื่อพี่ได้ไหม
โอ้
เออ
โอ้ยอ่ะ
<laughs> เย้
โอ้
ขอเวลา3 อาทิตย์
ดีสาวทิศทาจะทำอะไร
จะข่าวไงเคส